สวัสดีค่ะ
เอาก็ได้
อันนี้เรามาหาแนวกินตอนดึก
มีแกงจืดหมูด้วยค่ะ
ๆวาสนาไปบ่ฮอดตีหน่อยค่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อถือ
เพราะว่าเลิกกับตีสี่แล้ว
ไปถึงก็ปิดพอดี เอาอะไรอีกไหมมีแค่นี้น่ะ
ผลไม้คือ ก็ละ
ดีเลย
อุ้ยมีก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวตัวนี้แม่
พอละ
เสียวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอันพัดอันนี้
มาจี้อยู่หั่นล่ะ
ฉันบอกแล้วเห็นว่าบ่เสียฉัน
เอาว่าค่ะนี่ก็
แต่ว่า ซิมกันก็ฮักแพงไว้วะ
แล้วฝากบอกค่ะ
เออมากิน ซิมกันก็ฮักแพงว่าอีหลาถ้าเบิ่งเด้อแม่ติ๋มมาแล้วสิเอาอันผัดซีอิ๊วพะนะวะ <laughs> ย่างมาก็บอกว่าเลือกเอาสิเอาหยังติอุ๊ยเอานี้ติ
ยีพัดซิว
ถ้ากันเว้ากัน
เดาถึงเลย
เว้ากันเลย
คือบ่ถึงจะเลย
แม่นก่อนแม่สิย่างเข้ามาพากันเว้ากันเลย
อยากกินชาบู
ชาบูอยู่ไสจ๊ะ
พรุ่งนี้ไง
เนี่ยจริงๆมันมีแต่ว่า
ไม่ไม่กิน มันลำบาก
แต่ว่า
อ้าวไปร่วมกันแล้วไปร่วมกัน
จ่ายแล้ว
อ๋อ
เอาจ่ายจังได
มีงบห้าร้อยไหม
แล้วว่าหนูหนูจะให้ เวฟแล้วหนูเวฟแล้ว
เออเดี๋ยว
ว่าไปยังเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบิลเป็นบิลเดียวกันได้อยู่
ได้ที่ไหนแล้วหนูจ่ายเงินไปแล้วร้อยบาทไม่จ่ายไปแล้ว
เออ เอาบ่ เออเอาเลยจ้ะให้แม่แหม่ม
พ่อปุ้ยแม่บอกว่า
จ้าให้แม่แหม่มร้อยหนึ่ง
แล้ววางแผนไว้ดิ
ร้อยบาทหนึ่ง
อีแม่วางแผนไว้
ต่างกันตาสั่น
มื้ออื่น
กับพี่แบงแมน
มื้ออื่น
ซึ่งหนูบ่รู้เรื่องเลย
ตีหน่อยแม่นบ่
อันยัง
เลือก ของแม่ตาใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใช่ใช่
ขอบคุณแม่ตาด้วยนะคะอยู่ดีมีแฮงนะคะ
แม่ตา สำหรับ ค่าข้าวสามี
เออ
ขอบคุณที่แบบสนับสนุนมาตลอดทุกๆ
ขอบคุณที่หลีด้วยนะ
ตาค่ะ
เรื่องใช่ทุกๆเรื่อง
นาฬิกางาม
ดารามาเปิดกินหลายก็มูแทนทั้งลูกชิ้น
หนึ่งสามสองห้าสามหนึ่ง
แม่แล้วว่าแม่แม่เขานี่บอก ก็กิน
กินเท่าไหร่แม่ก็บอกไปกินเท่าไหร่ก็หุ่นดีวะสิ
มองใด
แม่เลยแล้วกินเด้แล้วซื้อได้หนิ
ฮะ
แม่สิ
เวฟหมดเลยเวฟหมดเลย
ไม่ได้นี่
ลูกไม่ได้ว่าแม่แม่กอดขออภัย
เออน้ำ อันนี้ก็เวฟค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่าก่อน
เออลืมซอยแม่ได้จะขวด
เออเดี๋ยว ตู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอามา เพราะว่าเงิน
กระตาบ่
อันนั้นมันสามร้อยกว่ายอดเงินเหลืออยู่ไปเอาน้ำก่อน ไปเอาน้ำที่อร่อยที่สุดในโลกก่อน อุ้ยอุ้ย น้ำที่อร่อยที่สุดในโลกปะนะยังไม่เห็นอันนี้คิดว่าเป็นค่ะ ซื้อยังไปให้ดูเล่มแหม่มปะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน สี่ขวด นี่แหละอร่อยที่สุดในโลกคือน้ำเปล่าเนี่ย นี่ค่ะน้ำที่อร่อยที่สุด
แม่หนูก็มา
มั่นใจ
น้ำเปล่านี่แหละ
แต่แล้วมั่นใจมาก
ไว้
ขอบคุณกัน
เดี๋ยวเพิ่มน้ำเปล่าอีกสี่ขวดนะคะ
ร้านอ่ะ
เรียบร้อย
แม่เอาตังค์มาไหม
ทุ่มลูกอันเนี้ย
ทุ่มยังทุ่มทุ่มส่ง
อันยังหนึ่งร้อยหนึ่ง
จนว่าไทยพ่อปุ้ยถ่ายคลิปให้เนาะบ้างหัน
หืม
น้อยมันใส่บาทเนี่ยพ่อปูเอาขนมมาแล้ว
อุ้ยแม่แม่มาใส่บาตร
เอ้า
ขนม ขนมเงินของ
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปุ้ยเอายูโรให้แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวหายูโรแพง
พ่อปุ้ยด่วนๆนี่นี่อันนี้
เออเอาดูดูอุ้ยพี่ยังเขายังไม่ได้คิดตังค์เลยนั่นน่ะ ยิงยิงอันนี้ก่อนลูก นี่แหละเอาน้ำสี่ขวดได้ไปนะไม่จากองค์
เอาแม่คือบ่เห็นใคร
นี่แดงน้ำหนูนี่ไหม
เออใส่กันสาธุ <laughs> ใส่เงินเพิ่น
นี่ข้าวเหนียวขายป่ะจ๊ะ
คนเดียว
เอาเงินด้วยไหมคะ ว่าเอาค่ะเอาสองถุง
ใส่กระตาไปก็ได้ตัวลูก
มาลูกมา น้ำน้ำมีมนต์เพิ่น
เจักองค์ องค์แป๊บนึงนะครับแม่ใส่เงินก็ได้ เออน่ะคนละชุดเออเอาแม่ก็ลูกกับคนละชุดเออไป
เอ
โอเคนั่นแหละไป
น้ำไปสี่ขวดนะคะ
ค่ะนี่เนอะตังค์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาตังไปลูก
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธรรมวาทานติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ฮ่า
สบายใจสบายใจ
บ่ บ่สิได้ใส่บาตรเนาะเพิ่นย่างไกลมากก็ได้ใส่
การเกิดทำบุญแล้วก็สบายใจ
โชคดีแฮง
อุ้ย
เพิ่นสิใส่
ไฟดับ
มาเราไปเอาของเราต่อ เออเหยียบอะไรวะ <laughs> อันนี้ตังทอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตังทอน
ถ้านี่เวียนหนูขอตัดแยกชิ้นกันนะ
ได้ครับได้
เฮ้ยเลขตัวเดิมเลย
ยังอยู่ที่เดิม
นั่นซ้ำเก้ามื้อนี้หนูกินทุเรียนไปภูหนึ่ง ของพ่อฮัก
เอาเอามาฝากก่อน
ของพ่อกิจลูกพ่อกิจ
พ่อฮักซื้อ ของพ่อกีดซื้อมาฝากหนูกินภูหนึ่ง
แมน
พอขึ้นเด้พอขึ้นเด้อยาอยาเด้อยาเด้
อืม อ่าฝากฝาก
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ก็หาหนูก็เฮ็ดบุญฝากแล้วฝากพ่อพ่อแม่แม่นั่นแหละ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนค่ะ
ให้ได้บุญนำกันคือเก่าเนาะ ขอขอบคุณคุณตาเนาะที่
ขอบคุณแม่ตาด้วยนะคะ
โอนปัจจัยมา มาให้ข้าวเซเว่นมาให้
ปัจจัย
ปัจจัย เอ้าแม่ก็เว้า
โอ้คือหลวงพ่อแต่ว่า
แม่นแล้วก็ได้ได้ได้เงินทำบุญนั่นล่ะว่างั้นล่ะทำบุญไปนำซื้อแนวกินใส่บาตร
แม่นแล้วก็ ได้กินได้ทาน ได้
ได้ทั้งผู้ให้แล้วก็ทั้งผู้รับ
แม่ติ๋มก็ได้กินทั้งแม่ติ๋มทั้งได้ทานทานให้นำได้บุญนำกันสาธุเอาเด้อ
ยอมือเอาเด้อค่ะยอมือเอาเด้อ
ลูกตาก็ได้
ย่อมือ
ขอบคุณค่ะอันนี้เราครบนาทียัง
ยังเหลือของเราอีกสองนาที
เอา
ขนาดหนู
จ่ายไป
เวลาหนู
ใจแล้วแต่ว่าถ้าไปเอาของ
กินใครเนี่ย
เราไปเอาของก็ไปกินรีสอร์ทก็ได้นี่ เพราะว่าห่างจากนี่โลกว่า
กินรีสอร์ทเป็นมั้งโอเค
เออ ห่างจากนี่โลกว่านึง
ไป
สิได้กินแบบแซ่บๆกินอยู่นี่เฮากินคำใหญ่บ่ได้
มันมีได้ค่าละซองไหม
<laughs>
แม่หนูเลยอยากหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกอีหล่าเอาหยังก่อน
เข้าละซ่องพะนะหนูก็เลยหัวซะ
เอาข้าวละซองให้แม่ด้วยสิ
ค่าละซองให้แม่ด้วย
<laughs> ได้บ่บัดนี้ข้าวละซอง
ได้ไหมลูกได้อยู่
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> หมายถึงแม่จะเอาของหวานเหรอ เดี๋ยวเดินไปดูให้ เดี๋ยวไปเดิน
ว่าบ่บ่ต้องได้ได้บักฮุ่งสุกแล้ว
อ๋อเออเออเอองั้นไม่ต้องกินข้าวละซองก็ได้
เรายังไม่ถึงแปดนาทีอีกเหรอ
ยังค่ะ เดี๋ยวเราเอาของ รอรอของก่อน เดี๋ยวนะ
เอาได้แล้วเนาะตอนนี้แล้วกินทุกอย่าง
นะไม่ยังซีมยังกันเดี๋ยว
หนู
แกงยังไม่ยังแม่ม
เนี่ยที่จริงอ่ะก็ต้องเลยค่ะ
แกงยังเดี๋ยว เดี๋ยว
ที่จริงก็ไม่ใช่
ฉันยังไม่รู้เลยไปเธอไปยังกันเดี๋ยว
เอาเอาเอา เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเธอไปยังกันเดี๋ยว
หันไปไหมลูก หันไปไหมลูก
มันสกปรกแล้วนี่เห็นบ่
น่ารักเด้
น่ารักบ่
ไปกวาดใจกะย้านแต่คนรักเกิบเจ้าของ
ย่านเกือบเสียไม่ใช่แม่มย่านเกือบเสีย
เสีย มีเงินบาทบ่
มี
ส่งกิโล
เอาเพราะมันได้เหรอบ่นั่น
นะ เหลือมันหลายอันล่าสุดหิวข้าวแห้งบ่แม่นได้ละบาดนี้เจ้าบ่อยากกินไข่ต้มบ่แม่แหม่มเจ้าคือบ่เอาไข่ต้มไปกินนำ
เอาพยายามมาตูมสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดจุดแปดโอ๊ยไข่ยำบักถั่วละสองหน่วย
จุดแปด
มาเขย่า
เกือบสี่สิบแปด
เออแม่สิเอาไข่บ่
ไทยแบบใด
ไข่ต้ม
อยากได้อยู่
แล้วตอนเนี้ยตอนนี้
นี่เพราะว่ามีซอสแม่แหม่มมันมีซอสอยู่
ว่า
อยากได้
เดี๋ยวไปให้โอเคค่ะพี่น้อง
ต้มอันที่ว่า
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็ถึงรีสอร์ทแล้วอีกโลอีกโลหกขีด <laughs> โลหกโลหกโอเคค่ะ